สมมงส่องความสวยมิสแกรนด์เชียงรายโปรไฟล์เลิศพูดได้ 5 ภาษา จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกวดมิสแกรนด์เชียงรายปี 2022 และผู้ที่ได้ครองมงกุฎก็คือมาไลกะคลาสาวน้อยลูกครึ่งไทย ปากีสถาน ด้วยวัยเพียง 18 ปี แต่ความสามารถเกินตัวพูดได้ 5 ภาษาด้วยกัน นั่นก็คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาปากีสถาน ภาษาฮันดีหรืออินเดีย และภาษาจีน ซึ่งนอกจากนี้นะฮะเธอยังมีความสามารถในเรื่องของการเล่นดนตรีได้ทั้งไทยและสากลด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นซึ้ง บาริโทน และกีตาร์ส่วนเรื่องกีฬาก็ชื่นชอบในเรื่องของการเล่นวอลเลย์บอล ปิงปอง และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ มาลัยเองยังมีความสามารถในเรื่องของนาฏศิลป์อีกด้วย นอกจากนี้เธอยังทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาสายุวกาชาดช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย สภากาชาดไทย อาสาสมัครมูลนิธิเพื่อน้องหญิง ลดความรุนแรงต่อเด็กและสตรี ต่อต้านการค้ามนุษย์ และป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศ และยังช่วยบุคลากรทางการแพทย์ร่วมกับเทศบาลเชียงใหม่อีกด้วย ถือว่าเป็นสาวงามที่อายุเพียง 18 ปี แต่ความสามารถเกินตัวจริง ๆ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไง ลองมาพูดคุยกันหน่อยครับ